ใครนะคะมีงบประมาณอยู่ที่ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทตัวนี้อยู่ในเรทราคานี้เลยนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์น่าสนใจมากๆกับตัว Vivo Y ยี่สิบ ตัวนี้เลยค่ะ ส่วนในรุ่นนี้ที่ชมพูได้มานะคะทุกคนบอกเลยว่าสีสันเนี่ยสวยงามมากๆสีเนี่ยมีความแมทช์กับกล่องมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือตัวสี Nebula Blue เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยค่ะ เปิดมานะคะ มันมีความ match กันแบบนี้เลยอะตัวกล่องมีความมินิมอลในระดับหนึ่งนะคะ ออกสีขาวสีน้ำเงินมาแบบนี้ ในนี้นะคะก็เป็นตัวเคสซิลิโคนนะคะ ที่เขามีมาให้แล้วก็เป็นเข็มจิ้มซิม พร้อมกับตัวคู่มือที่เอาจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อ่านกันเลยนะคะ ตัวเครื่องเรามาดูนะคะว่าสีจะสวยงามขนาดไหน ชื่อดึงหู เหมือนไปดูแสงเหนือที่สวีเดนยังไงอย่างนั้นเลย อีกหนึ่งสีจะเป็นสีดาวไวท์นะคะ ก็จะเป็นสีแบบแสงตอนเช้าๆแบบนี้นะคะ สีขาวอีกหนึ่งสีเนี่ยก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากอะแดปเตอร์คือในรุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันรองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ แต่ว่าอะแดปเตอร์นี้นะคะเขาให้มาเป็นแบบ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ เป็น สิบ วัตต์นั่นเองนะคะ ก็เขาไม่ได้มีตัวชาร์จเร็วมาให้เนาะ แต่ในตัวเครื่องเนี่ยรองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แบบอึดๆจัดเต็มไปเลย ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยที่ worksheet เขาบอกมาก็คือ สิบหก ชั่วโมง แล้วก็ใครที่เป็นสายเล่นเกมนะคะ เล่นเกมได้ยาวๆ ติดต่อกันเลยโดยที่ไม่ต้องชาร์จ สิบเอ็ด ชั่วโมงนั่นเองจ้ะ ทุกคนในรุ่นนี้นะคะ เขาไม่ได้ให้มาเป็นพอร์ตชาร์จแบบ Type C นะคะ เป็นแบบ Micro ยู เอส บี อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองใส่เคสดูนะคะ ทุกคนก็คือถ้าเรายังใช้เป็นเคสใสนะคะ ก็ยังให้ความสวยงามระยิบระยับแบบนี้เลยนะ ใส่แล้วนะคะ ก็มีเป็นตัวกันฝุ่นให้แบบนี้เนาะ โอเค แต่ชมพูขออนุญาตถอดก่อนเพื่อที่เราจะได้ดูดีไซน์รอบตัวเครื่องอย่างชัดเจนนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวดีไซน์นะคะ ในส่วนของตัว Vivo Y ยี่สิบ รุ่นนี้กันบ้างนะคะ ด้านหลังต้องบอกตามตรงและตามจริง ว่ามันค่อนข้างเป็นรอยนิ้วมือง่ายนะคะทุกคน หน้าจอนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอนะคะ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นหน้าจอแบบตัว ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะคะ ความละเอียดนะคะ อยู่ที่ เอช ดี Plus เป็นแบบ Full Display แบบนี้เลย เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะคะ ความละเอียด เอช ดี Plus จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างจะเป็นขอบตัวเครื่องแบบนี้นะทุกคนมันไม่ได้เรียบไปเลยกับตัวฝาด้านหลังนะคะ ซึ่งตัวด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจก ในส่วนของตัวขอบข้างนะคะ เขาจะเป็นตัวพลาสติก ต้องยอมรับเลยนะว่า Vivo เขาทำออกมาเนี่ยคือมันเป็น feel ที่ดูไม่เหมือนเป็นพลาสติกเลยนะ เรื่องของหน้าจอเราดูไปแล้วนะคะ ขนาดอยู่ที่ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วนะคะ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะคะ ความละเอียด เอช ดี Plus ตัวพอร์ตชาร์จด้านล่างนะคะ มีเป็นรูหูฟัง สาม จุดห้า มาให้ แต่ว่าอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยไม่มีรูหูฟังมาให้นะคะ มีเป็นตัวรูไมโครโฟน มีเป็นพอร์ตชาร์จ ไม่ใช่ Type C แต่เป็น Micro เอส ดี มีลำโพงนะคะ ส่วนทางด้านขวาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มสแกนนิ้ว ซึ่งเขาบอกเลยว่ารวดเร็วนะคะ ถึง ศูนย์จุดสาม วินาที โอ้เร็วจริงทุกคน ก็สามารถนะคะปลดล็อกได้ทั้งลายนิ้วมือนะคะ แล้วก็ในส่วนของการสแกนใบหน้า สำหรับตัวใส่ซิมนะคะ ในตัว Vivo Y ยี่สิบ รุ่นนี้มาเป็นแบบ Triple Slot สามารถใส่ได้ สอง ซิมนะทุกคน ใส่ Micro เอส ดี card ได้ อย่างที่บอกว่าในรุ่นนี้เป็นตัว RAM สี่ ROM หกสิบสี่ สามารถใส่ Micro เอส ดี เพิ่มได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์กัน เรามาดูในส่วนของตัวสเปคกันบ้างดีกว่านะคะอ่ะเราเข้าไปที่ตั้งค่าเพื่อเปิดให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะ ซึ่งในรุ่นนี้นะคะเขาก็ให้มาเป็นตัวชิปเซ็ตตัวใหม่ตัว Snapdragon นะคะ สี่หกศูนย์ ในส่วนของตัว Adreno นะคะ หกหนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยไหวอยู่แล้ว แต่ก็ต้องบอกไว้นะที่นี่ว่ามันไม่ได้เล่นเกมแบบปื๊ดป๊าดเหมือนตัว flagship เรือธงหรือว่าตัว Snapdragon ที่มันเป็นตัว เจ็ดสองศูนย์ สี่ อะไรขนาดนั้น แล้วก็มาพร้อมนะคะกับตัวระบบที่เป็นตัว Funtouch โอ เอส นะคะ ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุด ส่วนในเรื่องของตัว RAM อย่างที่แจ้งไปว่าเป็นตัว อ่ะ นี่เลย RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะคะ เพิ่ม micro เอส ดี card ได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เรามาดูในเรื่องของ feel ความสัมผัสกันนะ คือมันค่อนข้าง smooth นะคะ มันก็จะเป็นจอ standard แบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ทั่วไป ในเรื่องของตัวกล้องนะคะ กล้องหน้าเนี่ยก็ให้ความละเอียดอยู่ที่แปดล้านพิกเซลนะคะ เป็นตัวหยดน้ำแบบนี้ ส่วนด้านหลังนะคะมาเป็นตัว Triple Camera นะคะ ให้เลนส์กล้องมา สาม ตัวด้วยกัน ซึ่งตัวเลนส์หลักนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็มีเลนส์ macro ถ่ายรูปแบบโฟกัสระยะแบบใกล้ๆ ถ่ายดอกมงดอกไม้เนี่ยสวยงามแน่นอน ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ใครชอบถ่ายรูป depth camera นะคะ แต่ว่าจะถ่ายรูปเป็นแบบโหมด Portrait โดยการใช้เลนส์ depth เนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของความมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็มี depth มาให้อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวฟีเจอร์กล้องกันนิดหนึ่ง ก็มีโหมดมาให้ครบๆ อย่างที่เรารู้ในตัวสมาร์ทโฟนทั่วๆไปนะคะ มีพาโนรามานะคะ มีการถ่ายโหมด Portrait ซึ่งสามารถปรับระยะได้นั่นเองนะจ๊ะ ก็เป็นประมาณนี้ คือรู้อยู่แล้วนะคะว่าใน vivo เนี่ยเขาสามารถที่จะปรับความ beauty เนี่ยได้ ในเรื่องของความสวยความงามนะคะ ผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างชอบ มีโหมดวิดีโอมาให้สำหรับการถ่ายวิดีโอนะคะ อัดได้ความละเอียดนะคะอยู่ที่นี่เลยค่ะ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะ แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะคะ อยู่ที่ สามสิบ เฟรม ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะคะ การดู YouTube Entertainment ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของตัววิดีโอกันบ้าง โอเค feel ภาพยนตร์นะคะ ในการรับชม YouTube ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งหน้าจอของเขานะคะ เป็นหน้าจอแบบ เอช ดี Plus เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูคอนเทนต์ YouTube หรือว่าในตัว Netflix ก็ดีนะคะ ก็จะดูได้ความละเอียดที่ เอช ดี นั่นเอง คุณภาพเสียงของเขานะคะ เป็นยังไงกันบ้าง อันนี้เสียงอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะเขามีโหมดเกมมาให้ด้วยนะคะ อันนี้คือดีมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวรุ่นน้องเนาะ ใครเป็นสาย พับจี คือถ้าเป็นตัวรุ่นเล็กนะ Snapdragon สี่หกศูนย์ ถามว่าเล่นได้ไหม จริงๆเขาก็เล่นได้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าเร็วปื๊ดป๊าดอะไรขนาดนั้น เล่นพอแบบว่าแก้เหงาแก้เซ็ง รุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับ Vivo Y ยี่สิบ ค่ะ ตัวกราฟิกสำหรับเกม พับ จี นะคะ ที่ชมพูลอง test เนี่ย ก็คือชมพูจะปรับ ถ้าจะให้เล่นมันแบบ flow flow ไม่ติดเลยนะ ก็จะปรับนะคะ ตัวกราฟิกเนี่ยเป็น ดี แล้วก็ frame rate จะอยู่ที่สูง อันนี้คือบอกว่าในตัว Vivo Y ยี่สิบ ตัวเนี้ยเล่นได้ smooth โอเค ถ้าเราปรับแบบสุดของเขานะคะ ปรับได้แค่ไหนสำหรับตัวนี้นะคะ ปรับได้แค่สมดุลเท่านั้นนะคะ ยังไม่รองรับ เอช ดี เนาะสำหรับตัวเกม พับ จี ประมาณนี้นะคะ โดยรวมภาพเนี่ยสวยงามอยู่ละ แต่ในเรื่องของตัวกราฟิกก็แล้วแต่ละว่าจะถูกใจหรือไม่ถูกใจนั่นเองสำหรับใครนะคะที่ต้องการดูรีวิวฉบับตัวเต็ม เดี๋ยวชมพูจะแปะลิงก์นะคะ รีวิวไว้ให้นะคะ กับใต้โพสต์นี้เลย หรือใครที่อยากจะดูคอนเทนต์วิดีโอใน YouTube Channel สยามโฟนของเราก็มีเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ชมพูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย